ถ้าตัวแม่นอนน้อยนอนไม่ค่อยหลับจะมีผลต่อลูกไหมนะคะ ก็คือถ้าในกรณีที่คุณแม่ท่านไหนค่ะกำลังมีปัญหาในเรื่องของการนอนไม่หลับหรือว่ารู้สึกว่ากลางคืนเราหลับได้นิดเดียวแล้วก็ตื่นบ่อยอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆภาวะเนี้ยเป็นได้ ตลอดการตั้งครรภ์เลยนะคะ เพราะว่าหมอเคยเจอคุณแม่ที่มีปัญหานี้ตั้งแต่ช่วงแบบไตรมาสสอง บางคนไปเกิดในช่วงไตรมาสสามแล้วก็ที่จะเจอบ่อยที่สุดก็คือช่วงระยะใกล้ๆคลอด เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันเหมือนมดลูกอะค่ะ ใหญ่ แล้วก็ทำให้คุณแม่รู้สึกอึดอัด เวลานอนบางครั้งลูกเตะลูกถีบก็ตื่น แล้วก็หลับยากนะคะ ปัญหาเรื่องนอนไม่พอของคนท้องเนี่ยก็เจอได้ค่อนข้างบ่อยอยู่แล้ว ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าหากว่าคนท้องนอนไม่พอเนี่ยส่งผลอะไรบ้างนะคะ ส่งผลแรกเลยก็คือส่งผลกับตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ทำให้เราตื่นมาอีกวันนึงแล้วก็รู้สึกอ่อนเพลียนะคะ อาจจะรู้สึกอ่อนเพลียง่วงนอนได้ง่าย ถ้าหากว่าคุณแม่ท่านไหนนะคะทำงานในลักษณะที่จะต้องใช้เอ่อเรียกว่าสมาธินะคะ หรือทำงานกลุ่มที่อาจจะต้องเสี่ยงในเรื่องของการพลัดตกหกล้มหรืออุบัติเหตุก็จะต้องระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าในช่วงกลางวันเราง่วงมากก็ลองขอ หัวหน้านะคะ ไปนอนพักผ่อนนะคะ ไปงีบสักห้านาทีสิบนาทีอะไรแบบนี้ให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ คือเปลี่ยนจากนอนกลางคืนก็มานอนกลางวันร่วมด้วยก็ได้ ก็จะช่วยให้เราสดชื่นขึ้นนะคะ อันนี้คือผลต่อแม่นะคะ แต่ถามว่าผลต่อน้องมีไหมบอกเลยค่ะไม่มีนะคะ เพราะว่าแม่จะหลับหรือแม่จะตื่นเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกับลูกนะคะ ลูกอยากจะตื่นลูกลูกอยากจะหลับตอนไหน เขาก็มีไซเคิลของเขาอะค่ะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับวงจรการนอนของเรานะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่ต้องห่วงน้องนะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่มีปัญหานอนไม่หลับนะ ห่วงตัวเองก่อนนะคะ แล้วถ้าหากสมมติว่านะคะ อยากจะใช้ยาร่วมด้วยในกรณีที่แบบแค่นอนไม่หลับเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะสามารถใช้ยาตัวไหนได้นะคะ หมอแนะนำนะคะ สามารถที่จะทานยาตัวแก้เวียนที่เป็นยาแก้แพ้ท้องอะค่ะ ที่เราทานในช่วงไตรมาสแรกที่เป็นยาแก้เวียนตัวเนี้ยที่เป็นเม็ดเหลืองๆนะ สามารถที่จะเอายาตัวนี้ค่ะมาทานก่อนนอนได้นะคะ เพราะว่ายาแก้เวียนมันจะมีฤทธิ์นะคะ ทำให้ง่วงนอนหน่อยๆอยู่แล้ว แล้วก็เป็นยาที่ใช้ได้ค่อนข้างปลอดภัยในช่วงของการตั้งครรภ์นะคะ เพราะว่าในช่วงตั้งครรภ์เราไม่แนะนำให้กินยานอนหลับนะ เพราะว่ายานอนหลับมันจะเอฟเฟกต์ต่อน้องด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มยาแก้เวียนตัวนี้เรากินได้นะคะ ก่อนนอนหรือเป็นพวกยาแก้แพ้ลดน้ำมูกพวกนี้บางครั้งเรากินก่อนนอนเราก็จะง่วงนอนอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลองใช้ยากลุ่มนี้ร่วมด้วยได้ก็แล้วกันนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณแม่นะคะ นอนหลับพักผ่อนได้เร็วๆก็แล้วกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอด้วยก็แล้วกันเนาะ